ได้บ้านเดียวหั้นล่ะ จ้า จ้า ขอบคุณนะคะ ตามสะดวกนะคะ จ้า <laughs> โอ๊ยเนาะ อย่าฟ้าวว่าล่ะ อีกเป็น 10 ปีอยู่ <laughs> สิได้นำเพิ่นบ่ล่ะ <laughs> ฮอดตอนใดตอนนั้นเด้อ บุญวาสนา <laughs> แฮ่งว่าบ่อยากฮอดปานนั้นตั่ว แฮ่งว่าเอาประมาณนี้ก็พอแล้วล่ะ ว่าซั้นดอก <laughs> บ่อยากฮอดถึงปานนั้นดอก ว่าไปเนาะค่ะ แล้วแต่บุญวาสนาเด้อค่ะเด้อ <laughs> ยังไม่แก่หรอกค่ะ ว่าซั้น รู้สึกว่าอาการดีดีเด้ ยังสวยอยู่เลยเหรอ อาการนั้น อ้อย ไม่ แต่ก่อนนี่ อ้อยสิบ่เป็นจั่งซี้แหม ก็เลยว่า โอ๊ย ช่วงนี้อะ ช่วงที่ คือว่าล่ะเนาะค่ะ เอาตามนั่นปกติไป ไปเรื่อยๆ เบิ่งอาการเจ้าของนี่ล่ะ เจ้าของนี่ล่ะ ไปเรื่อยๆ <laughs> เจ้าของนี่ล่ะ ไปเรื่อยๆ <laughs> ฮอดส่ำใดเอาส่ำนั้นล่ะ <laughs> บ่แม่นว่าหลักกิโลเด้อค่ะ <laughs> เว้าหยอกๆ จ้า บ่แม่นหลักกิโลเด้อค่ะนี่ หยอก เอาตามสบายเลยค่ะ อะไรว่าบ่แม่นหลักกิโลเด้อ เบิ่งไปเรื่อยๆ เบิ่งเจ้าของ ผู้ยายพู้นน่ะ เว้าเรื่องไอ้แขนสับ อันนั้น สุขภาพแข็งแรงเนาะ ยายทวด ยายทวดของไอ้พี่อ้อย พี่น้ำอ้อยน่ะ นี่ละ 90 กว่าแล้วเนาะ <laughs> 95 นะเนาะ 95 ลาวยังย่างไปย่างมา แต่ว่าลาวก็ย่างไปย่างมาเฮ็ดนู่นนี่นั่นได้เด้ แบบไปหดภูนำแหน่ แต่ก่อน ช่วงหว่างหนึ่งหั้นไปเก็บมะขามมาแกะค่ะ แกะมะขาม ย่างไปเรื่อยๆ เพิ่น แล้วก็ไปหาเก็บ ไปหากวาดรอบๆ บ้าน หาหม่องใดมีขยงขยะเอาไปเรียบร้อยแล้ว หม่องใดมีหญ้าขึ้นก็ย่างไปเฮ็ด บัดนี้เมื่อปีนี้เนาะค่ะ ปีนี้บอกหลาน ยายประมาณว่า ยายบ่ ไปบ่ถึงแล้วเด้อพุ้นน่ะ หน้าบ้านของน้ำอ้อยอะ พี่น้ำอ้อยนั่นล่ะ ก็สิห่างกันประมาณหน่อยหนึ่งนี่ล่ะ ก็หลายเติบ เพิ่นก็ว่า ยายเมื่อยแล้วเด้อ มาเฮ็ดเอาเองเด้อ บัดนี้หน้าบ้านของเจ้าของว่าซั่น แม่น คุปีลาวสิไปเฮ็ดให้ หญ้าขึ้นบ่ได้ ลาวสิไปเฮ็ดให้เนาะ ปีนี้ลาวบอกแล้ว ไปเฮ็ดเอาเองเด้อ บ่เมื่อย ย่างไปบ่ได้แล้ว ยายย่างบริเวณบ้านนี่ก็พอแล้ว แล้วก็หดนู่นนี่นั่นไปหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ อยู่หน้าบ้านนี่ ลาวก็สิเฮ็ดคนเดียวของลาวล่ะ ก๊อกๆ แก๊กๆ ไป แต่ละมื้อแต่ละเว็น ขอบคุณนะคะ คุณสงกรานต์ ลาวก็สิเฮ็ดก๊อกๆ แก๊กๆ ของลาวไปนี่ล่ะ แต่ละมื้อแหมค่ะ นั่นล่ะ คือสุขภาพร่างกายแข็งแรงอีหลี บ่เคยเจ็บ บ่ไข้ บ่เจ็บ บ่ไข้ บ่ป่วยนำหมู่จักเทื่อ บ่เคยไปหาหมอ อิหยังลาวก็อยู่ได้ อยู่บ่อยู่ปีนี้เลยว่าเมื่อยแฮง <laughs> แต่ก็ธรรมดาล่ะ เพราะว่าอายุหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ ทุกคนอายุหลายแล้วก็ประมาณหนึ่ง แต่ขนาดเฮาก็ยังส่ำนี้ก็ส่ำนี้แล้วค่ะ <laughs> เพิ่นยัง 95 ปีเนาะ 95 ปี เป็นการที่โอเคประมาณหนึ่งอยู่ คือดูแล แล้วก็น้องๆ ไปหลายแล้วแหม คือบ้าน ครอบครัวเรา พี่น้องเนี่ย พี่น้องเจ็ดแปดคนเด้อค่ะ เจ็ดแปดคน น้องๆ ไปแล้วเลย น้องๆ ก็ไปหลายแล้วเด้ น้องๆ ไป หนึ่ง สอง บ่แม่นไปสามแล้วบ่ ลาวเป็นคนโตเด้อค่ะ ลาวเป็นคนโต ลาวก็ยังบ่ทัน ลาวก็แข็งแรงอยู่ค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง น้องๆ ก็นั่นก่อนละ สองสามคนแล้วเนาะ อันนี้คือเล่าเรื่องยายให้ฟัง ยายคนนั่นเนาะค่ะ ประมาณ